สวัสดียามค่ำนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่รัศมีอีกแล้วนะคะทุกคน <laughs> สวัสดีจ้า วันนี้มีโปรโมชั่นนะคะ เพียงคุณเติมเงินเข้า voucher 300 บาทนะคะ ปลูกกล้วย AI นะคะ ทุกคนคุณก็ได้รับสิทธิ์นะคะ ลิขสิทธิ์เนาะ สวนผลไม้ AI นะทุกคน ไปผลิตเงินให้ทุกคนบนซ้ำๆตลอดชีวิตเลยนะคะ แอปศิวิไลมอลล์เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ เหมือนพี่ลาพี่โชนั่นแหละทุกคนนะ ใครที่ไปช็อปของพี่ลาพี่โชอยู่ได้อะไรบ้าง ช็อปของต่างชาติเนาะมานานแล้วใช่ไหมทุกคน เหมือนแม่รัศมีเลยนะคะ ชอบช้อปปิ้งเนาะ คนไทยชอบช้อปปิ้งบนออนไลน์นะคะ บนออนไลน์เป็นอันดับ2ของโลกนะทุกคน จะดีกว่าไหมนะวันนี้เรามาช้อปปิ้งแอปของคนไทยนะคะ แอปของคนไทยนะคะ ท่านประธานยศวัฒน์ ฐานภัสรินะคะ และผู้ร่วมก่อตั้งทุกๆท่านเลยนะคะเนาะ ได้ทำระบบเนาะ แพลตฟอร์มศิวิไลมอลล์นะคะ มาช่วยผู้ประกอบการไทยและก็คนอีกทั่วโลกนะคะ ได้มีที่นะคะ ได้ขายของเนาะ ขายดีทั่วไทยและก็ทั่วโลกเลยนะคะทุกคน สวัสดีนะ ใครมาชมสดแล้วก็ย้อนหลังด้วยนะคะ ใครที่เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้านเหมือนแม่รัศมีก็พิมพ์ว่าเป็นแม่บ้านนะคะ แม่รัศมีก็เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้านนี่เห็นไหมทุกคนเลี้ยงลูกอยู่บ้านเนาะ ก็อยากมีรายได้ก็เลยกระโดดมาทำออนไลน์ ทั้งที่ไม่เป็นออนไลน์นะคะ แต่เราง่ายมากนะคะ
แม่ขาขอไป
ไปไม่ได้ ไม่ให้ไป
เอาทำไมอ่ะ
ไปฟินก็ไม่เล่นกับหนูหรอกลูก เพราะว่าฟินมีเพื่อน ฟินไม่เล่น ถ้าฟินไม่มีเพื่อนอ่ะ ฟินจะมาเล่นกับหนู นี่ สวยไหม สวัสดีค่ะยัง งั้นแม่พากลับบ้านนะ เนี่ยแม่ไลฟ์สดอยู่เห็นไหม สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไร <laughs> ชื่อน้องใบบุญ ใครที่ว่างงานตกงานนะคะ อยากหารายได้อีกหนึ่งช่องทางเนาะ ก็วันนี้แม่รัศมีมาแบ่งปันแอปช้อปปิ้งนะคะ แอปศิวิไลมอลล์นะ เป็นตัวกลางไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองนะคะ เป็นตัวกลางให้นะคะ ใครที่มีเจ้าของแบรนด์หรือว่า เขาเรียกอะไรใครที่มีสินค้ากินใช้อะไรอยู่สามารถนะคะเอามานะคะลงที่ศิวิไลมอลล์ได้นะคะได้เงินเร็วนะทุกคนมาขายของในแอปศิวิไลได้เงินเร็วนะคะเขาไม่ได้ดองเงินของคุณไว้เหมือนที่อื่นนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าถ้าลูกค้ารับสินค้าปุ๊บ เขาก็ โอนเงินเข้า พ็อกเก็ตทันทีเลยนะคะเพราะว่าแอปศิวิไลมอลล์นะคะ นักช้อปปิ้งเขามีเงินช้อปปิ้งฟรีนะคะเขามีเงินช้อปปิ้งฟรีอยู่แล้วนะคะทุกคน เขาพร้อมจ่ายอยู่แล้วนะคะทุกคนใครที่สนใจก็อยากศึกษาเรียนรู้นะคะก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจทิ้งไว้ได้เลยนะคะทุกคน แอปช้อปปิ้งออนไลน์นะคะมียอดขาย นะคะทุกคนเห็นไหม เครื่องมือนะเป็นเครื่องมือผลิตเงินเนาะ ให้มีเงินช้อปปิ้งฟรี และสร้างนะคะสินทรัพย์เป็นกระแสเงินสดอีกด้วยนะทุกคน เจ๋งไหมมีเงินช้อปปิ้งฟรีนะคะแล้วก็ร้านค้าได้ขายของ เพราะว่าเรามีเครื่องมือผลิตเงินน่ะสวนกล้วย AI อ่ะทุกคนลงทุนแค่300 บาท นะคะแล้วก็มาเรียนรู้นะคะจ้า มาเรียนรู้นะคะในระบบนะคะ168กุนซือศิวิไลนะคะมีสอน ทุกฟังก์ชันเลยนะคะเห็นไหมยอดขายในปีที่แล้ว44ล้าน ยอดขายกล้วย AI อ่ะ35ล้านทุกคน เจ๋งไหม ดีมากเลยนะคะทุกคน ในอนาคตนะคะทุกคน เขายังนะคะ จะเขาเรียกอะไรอ่ะ ให้ได้เท่าไหร่นะอนาคตเนาะ300 ล้าน ดีไหมทุกคนเอาไหมใครเอาพิมพ์เอานะคะทุกคนใครสนใจพิมพ์สนใจทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เห็นไหมทุกคน เรามา เป็นเจ้าของระบบเจ้าของห้างด้วยกันนะคะกับแอปศิวิไลมอลล์นะคะอยู่ภายใต้บริษัทศิวิไลโกลบอลฟินเทคชีวันจำกัด นะคะทุกคน อยู่ซอยพัฒนาการ 31/1 นะคะอยู่เขตสวนหลวงนะคะทุกคนคะ มาฟังเขาเรียกอะไรนะมาฟัง เดี๋ยวนะทุกคน นี่คือท่านประธานนะคะนี่คือท่านประธานยศวัฒน์ ฐานภัสสิริ นะคะ ผู้ก่อตั้ง นะคะ บริษัทนี้ขึ้นมาผู้ก่อตั้งแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาท่านเขียนระบบนี้ขึ้นมาเองนะคะท่านเป็นโปรแกรมเมอร์นะคะทุกคนเก่งมากเลยนะคะทุกคนท่านเป็นโปรแกรมเมอร์เขียนระบบนี้ขึ้นมาเองนะคะเราไม่ได้จ้างใครที่ไหนอยากได้แบบไหนท่านเขียนให้ได้หมดเลยนะคะ เอามาฟังท่านประธานพูดกัน
ต้องนิยามก่อนว่าแชร์ลูกโซ่คืออะไร แชร์ลูกโซ่คือการที่มีการชักชวนเข้ามาเหมือนกับการลงทุนแล้วมีการสัญญาว่าจะให้จนในที่สุดไม่สามารถที่จะจ่ายผลตอบแทนตามที่สัญญาไว้ได้ ซึ่งศิวิไลไม่ได้เป็นลักษณะโมเดลแบบนั้นที่สำคัญคือแผนธุรกิจของศิวิไลได้รับการขึ้นทะเบียนกับสคบอย่างถูกต้อง โมเดลธุรกิจและแผนธุรกิจของศิวิไลตรงไปตรงมานะครับไม่มี overpay แน่นอนนะครับฉะนั้นการจ่ายคอมมิชชั่นทุกอย่างอยู่ในกรอบอยู่ในกฎกติกาที่ได้รับการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วครับ
โรงเรียนแล้วนะ เป็นไงบ้างคะทุกคน ท่านประธานนะคะบอกว่าไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะคะทุกคน จ้า อย่าลืมนะคะฝากโปรโมชั่นนะคะ ซื้อกล้วย AI นะคะเพียงงบ300 บาทโปรโมชั่นนะคะกลับมาแล้วนะคะโปรโมชั่นนี้กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะใครที่จะจดจ้องอยู่ก็ รีบเลยนะคะ300 บาทสามารถต่อยอดเงินหลักแสนหลักล้านนะคะ
ขอเล่นข้างล่างนะ
ไม่เอาไม่ให้ลงไป ใครสนใจนะคะพิมพ์สนใจทิ้งไว้เลยนะคะเดี๋ยวแม่รัศมีมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะมีมือเดียวนะคะทุกคน